ในตอนที่ลูกผมอายุได้เดือนหนึ่ง ครอบครัวเราอาศัยอยู่บ้านพักข้าราชการ คืนหนึ่ง เราถูกนายสั่งให้ย้ายออกฉุกเฉินโดยไม่แจ้งล่วงหน้า เพื่อเอาบ้านไปรับรองข้าราชการชั้นสูงที่จะมาชมการแสดงยิงปืนใหญ่ในตอนค่ำ คืนนั้นผมนั่งมองลูกเมียบนกองฟางในท่อซีเมนต์และความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในใจ ว่าต่อจากนี้ไม่กูก็มึง เราต้องตายกันไปข้าง ในปี พ.ศ. 2475 ยุคที่ประเทศไทยใช้ชื่อว่าสยาม ยุคที่วันปีใหม่คือวันที่ 1 เมษายน และยุคที่ความเหลื่อมล้ำเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคดีความเกิดขึ้น ถ้ามันเป็นปัญหาระหว่างชาวบ้านธรรมดาก็ดีไป แต่ถ้าเกิดว่าคู่กรณีเป็นเจ้าขุนมูลนายหรือว่าชาวต่างชาติแล้วก็ คุณอย่าได้หวังว่าจะได้รับความยุติธรรมเลยสำหรับเหล่าเจ้านายนั้น หากทรงกระทำความผิดอาญาขึ้นมาศาลสยามจะไม่มีอำนาจไปตัดสินได้แบบคนทั่วไป คดีความต่างๆ จะถูกส่งต่อไปให้กระทรวงวังเพื่อให้ในหลวงทรงวินิจฉัย ถ้าในหลวงทรงมีพระราชดำรัสว่าเจ้านายนั้นมีความผิดจริง เจ้านายท่านนั้นจะถูกส่งไปขังในห้องแห่งหนึ่งในกระทรวงวังแทนเรือนจำแบบราษฎร ตามแนวพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระปราศัยว่าลูกผู้ดีไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานที่จะบังคับบัญชาได้ด้วยอาญาในขณะเดียวกันชาวต่างชาติผู้มีอำนาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าสิทธิสภาพนอกอาณาเขตคอยคุ้มครองอยู่ เนื่องจากสยามได้ทำสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคกับชาติมหาอำนาจเอาไว้ จึงเกิดคนในบังคับต่างชาติจำนวนมากที่ใช้ชีวิตลอยตัวอยู่เหนือกฎหมายสยาม ซึ่งชาวต่างชาติบางคนที่มีกำลังทรัพย์สามารถใช้เงินหรือเส้นสายเปลี่ยนตัวเองมาเป็นคนในบังคับต่างชาติได้ คนกลุ่มนี้ไม่ว่าทำผิดในทางอาญาหรือแพ่งศาลสยามก็ไม่มีอำนาจชำระ ต้องไปฟ้องกงสุลชาตินั้นๆทำให้การพิจารณาคดีจะมีผู้พิพากษาชาติเขาเข้าร่วมด้วย และตามคาดศาลของประเทศเขาส่วนใหญ่ก็มักตัดสินเข้าข้างคนในบังคับของตน เมื่อมีกลุ่มคนที่ได้รับอภิสิทธิ์เหนือผู้อื่น งั้นความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายคืออะไร ที่แย่ไปกว่านั้น เมื่ออำนาจในการบริหาร อำนาจในการออกกฎหมาย และการดำรงความยุติธรรมมาจากคนกลุ่มที่ว่าการจะชี้ไม้เป็นนก ชี้หินเป็นวัวก็ไม่ยากเท่าไหร่นัก ในรูปแบบการปกครองที่ไม่สามารถวิจารณ์ได้ เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นคืออะไร และทำยังไงเราถึงจะเป็นอิสระ นี่คือใจความสำคัญของเรื่อง 2475 นักเขียนผีแห่งสยาม แต่งและวาดโดยคุณสะอาด นักวาดการ์ตูนชาวไทยผู้โด่งดังจากเรื่องชายผู้ออกเดินทางตามเสียงของตัวเอง ครอบครัวเจ๋งเป้ง และให้รักเป็นบทกวีชั่วชีวิต โดยส่วนตัวผม เขาคือนักวาดการ์ตูนที่เป็นทั้งไอดอลและวัยเด็กของผม ในช่วงม.4 ผมได้อ่านงานของแกครั้งแรกนั่นคือเรื่องชายผู้ออกเดินทางไปญี่ปุ่นด้วยการ์ตูนของตัวเอง เล่มนี้เป็นบันทึกการไปญี่ปุ่นเพื่อรับรางวัล International Manga Award ครั้งที่ 5 ของคุณสะอาด ซึ่งแม้ว่าจะเป็นการบรรยายประสบการณ์ของตนลงสู่การ์ตูน แต่สิ่งที่ผมได้รับคือความอบอุ่นและแรงบันดาลใจ ผมโชคดีได้ไปเจอแกแบบตัวเป็นๆที่งานหนังสือ น่าเสียดายที่ผมจำไม่ได้แล้วล่ะว่ามันเป็นครั้งที่เท่าไหร่อะนะ แต่ในงานนั้นผมได้ซื้อชายผู้ออกเดินทางตามเสียงของตัวเอง งานที่ทำให้เขาได้รับรางวัลที่ญี่ปุ่นนั่นแหละ ซึ่งในเล่มนี้ผมก็ได้ทั้งลายเซ็นแล้วก็รูปหน้าเหมือนของตัวเองมาเป็นปริญญาใจ ก่อนที่จะนอกเรื่องไปมากกว่านี้กลับมาปัจจุบันก่อนแล้วกันเนาะ เรื่องยาวเรื่องใหม่ที่คุณสะอาดเขียนนั่นคือ 2475 นักเขียนผีแห่งสยาม ได้นำเหตุการณ์ปฏิวัติ 2475 มาเป็นธีมหลักของเรื่อง ซึ่งเราจะได้มองดูนิภา นักเขียนผู้เป็นเหยื่อของความอยุติธรรมจากระบบการปกครองของสยามในขณะนั้น เธอได้เสียพ่อไปพร้อมกับไม่สามารถหางานทำได้อย่างที่ใจคิดทำให้เหลือเพียงงาน Proofread ประจำหนังสือพิมพ์บางกอกนิวส์แต่ชะตากรรมก็จับพลัดจับผลูให้ตัวเธอได้ไปเป็นสายลับให้กับกลุ่มคณะราษฎรนำโดยปรีดีพนมยงค์ แปลก ขีตตะสังคะ และประยูร ภมรมนตรี ในยุคที่เต็มไปด้วยความกดขี่ พวกเขาจะสามารถทำให้สยามเป็นไทยได้ไหม สามารถติดตามได้ที่เรื่องนี้เลย เอาละในเมื่อผมก็เกริ่นในเรื่องมาหมดแล้วก็มาเข้าช่วงสาระกันดีกว่า การพูดถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสยามช่วงปี 2475 ผมขอพูดถึงระบบการปกครองที่เป็นเชื้อให้เกิดการปฏิวัติก่อนละกัน นั่นคือระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือระบอบที่กษัตริย์เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศ กล่าวคือกษัตริย์คือกฎหมายคำสั่งและความต้องการต่างๆของกษัตริย์ล้วนเป็นสิ่งที่ต้องทำตาม ไม่มีการตรวจสอบ ไม่มีสิ่งใดคานอำนาจ ด้วยความสุดโต่งในระบบอำนาจทำให้เกิดสิ่งที่ตามมานั่นคือขุนนาง ผู้มีอิทธิพล และผู้มีเชื้อกษัตริย์ใช้อำนาจที่พ่วงตามมาทำให้ตนกลายเป็นผู้อยู่เหนือกฎหมาย เมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งสามารถทำอะไรก็ได้โดยไม่มีความผิด ความเหลื่อมล้ำระหว่างชนชั้นจึงเกิดขึ้น ปัญหาที่ว่ามีอะไรบ้าง ก็ตามที่พูดไว้ช่วงแรกเลย นั่นคือคนธรรมดาสามัญไม่มีสิทธิ์เอาความกับผู้มีอำนาจได้ ในขณะเดียวกันถ้าสามัญชนมีการกระทำอะไรที่ขัดแข้งขัดขาแล้วก็การจะถูกลงโทษก็ไม่ได้ยากอะไรนัก ต่อมาคือการคอร์รัปชันภายในที่เกิดขึ้นได้ง่าย มีการตักตวงของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็เป็นชนชั้นเจ้านาย และอย่างสุดท้ายคือความเหลื่อมล้ำทางการเงินที่เห็นได้อย่างเด่นชัด นายทุนและผู้มีอำนาจมีแต่จะรวยขึ้นรวยขึ้น ส่วนชาวนากรรมกรและชนชั้นแรงงานทั้งหลายมีแต่จะจนลงจนลง ในช่วงปลายทศวรรษ 2460 มีการยื่นฎีกาโดยชาวนาตกปีละ 600-1,000 ฉบับ ที่พูดถึงการช่วยระงับการจ่ายภาษีเพราะปัญหาเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตาม รัฐบาลกลับเลือกที่จะเพิกเฉยต่อฎีกาเหล่านี้ ที่น่าเศร้าที่สุดคือคำกล่าวของเจ้ากรมนครสวรรค์ในการประชุมอภิรัฐมนตรีครั้งที่ 4 ปี 2475 ที่ทรงกล่าวว่าพวกราษฎรชาวนาไม่มีเงินเสียภาษา แต่มีเงินเสียให้หมอความแต่งเรื่องราวฎีกา ซึ่งหลังจากนั้นวันที่ 14 เมษายน 2475 อภิรัฐมนตรีได้มีมติให้ร่างประกาศตักเตือนราษฎรชาวนาว่ามูลเหตุแห่งความอัตคัดฝืดเคืองครั้งนี้มิได้เกิดขึ้นในพระราชอาณาเขต อันพึงปกป้องได้ด้วยพระบรมเดชานุภาพ อภิรัฐมนตรีได้แสดงพระดำริอย่างชัดเจนว่าไม่ทรงเห็นชอบด้วยการที่จะสนับสนุนคนชั้นต่ำให้เป็นปรปักษ์ต่ออำนาจในแผ่นดินตามลำดับ แต่มันก็ช่างเหมือนตลกร้ายนะครับ เพราะวังปารุสกวันก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมพร้อมทั้งเปลี่ยนเครื่องเรือนและปูพรมทุกห้องใหม่เป็นของนำเข้าจากต่างประเทศในช่วงปี 2470 ถึง 2474 พอดีจากปัญหาที่เกิดขึ้นพวกเราก็คงจะพอเดาๆกันได้ถึงความกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของยุคนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาคุยกันดีกว่าว่ารัฐบาลในยุคนั้นทำอะไรเพื่อให้คงสภาพความเหลื่อมล้ำไว้ได้ อย่างแรกคือการศึกษาที่ไม่ได้มีไว้ให้คนทุกคน แต่มีไว้สำหรับคนชนชั้นเจ้านายเพียงอย่างเดียว ในปีพ.ศ.
2445 การศึกษานั้นจะมีวัดเป็นที่กระจายความรู้ หรือที่เราเรียกกันว่าโรงเรียนวัดนั่นแหละครับ พระสงฆ์จะเป็นผู้ดูแลให้ความรู้ในระดับประถมศึกษา ส่วนในระดับที่สูงขึ้นจะมีกระทรวงธรรมการ หรือก็คือกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบันเป็นผู้ดูแลต่อ อย่างไรก็ตามกฎนี้ก็ได้ถูกเปลี่ยนให้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้จัดการศึกษาร่วมกับวัดในช่วงบั้นปลายรัชกาลที่ 5 แทน โดยกระทรวงมหาดไทยจะดูแลการศึกษาทั้งประเทศ ยกเว้นกรุงเทพที่มีกระทรวงนครบาลเป็นผู้จัดการศึกษา เราจะเห็นได้ว่าคนที่จัดการศึกษาสำหรับสามัญชน จะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาโดยตรงอย่างกระทรวงธรรมการ แต่จะเป็นฝ่ายบริหารบ้านเมืองอย่างกระทรวงมหาดไทยและนครบาลแทน สิ่งที่ตอกย้ำความเหลื่อมล้ำคือการที่กระทรวงธรรมการจะเป็นผู้จัดหลักสูตรการศึกษาแบบเลี้ยงตัวเองสำหรับผู้มีกำลังทรัพย์ ถ้าให้พูดง่ายๆ คือการจ้างครูไปสอนที่บ้านแบบโฮมสกูลนั่นแหละครับ ซึ่งคนที่มีพร้อมในจุดๆนี้ก็คงจะมีแต่เหล่าลูกท่านหลานเธอเท่านั้น เอาล่ะ ถ้าตัดเรื่องโรงเรียนวัดไปที่สยามก็ยังมีโรงเรียนราษฎร์หรือโรงเรียนเอกชนอยู่ การที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลอาจเป็นโอกาสให้กับสามัญชนมากกว่าใช่ไหมครับ อันนี้ก็ถือว่าจริงอยู่ ในช่วงแรกรัฐบาลไม่ได้ควบคุมอะไรเลย เนื่องจากโรงเรียนราษฎร์ส่วนใหญ่มักถูกตั้งโดยคนในบังคับต่างชาติ ซึ่งมีอำนาจเหนือกฎหมาย อย่างไรก็ตามในปีพ.ศ. 2461 รัฐบาลได้ออกพรบโรงเรียนราษฎร์เพื่อบังคับใช้โรงเรียนที่อยู่นอกกฎเหล่านี้ จุดสำคัญของกฎหมายคือโรงเรียนนั้นต้องสอนหน้าที่พลเมืองพร้อมทั้งปลูกฝังความจงรักภักดีต่อสยามให้กับเด็กๆ โรงเรียนต้องส่งข้อมูลของนักเรียนและบุคลากรทุกคนแก่รัฐทุกปี ข้อมูลนี้รวมถึงประกาศนียบัตรหรือรางวัลต่างๆที่นักเรียนได้รับด้วย ครูผู้สอนต้องไม่ใช่ผู้มีคดีความ มีนิสัยหยาบคาย หรือเป็นผู้มีประทุษร้ายต่อพระเจ้าแผ่นดิน และโรงเรียนห้ามใช้หนังสือที่ทางรัฐบาลเล็งเห็นว่าเป็นภัยต่อสังคม สามารถจูงใจให้นักเรียนฝ่าฝืนทำนองคลองธรรมของสยาม หากฝ่าฝืน รัฐบาลมีสิทธิ์สั่งปิดโรงเรียน หรือสั่งถอดถอนบุคลากรนั้นๆได้ทันที ผ่านผู้ตรวจการโรงเรียนที่สามารถไปตรวจได้ทุกเมื่อถ้าให้พูดโดยสรุปแล้วการตัดโอกาสหรือสร้างเงื่อนไขมากมายกับสามัญชน ก็เพื่อไม่ให้ชนชั้นต่างๆ หลุดออกจากฐานะของตนเอง ซึ่งมันก็ได้ตอกย้ำต่อหลังจากที่จบการศึกษาแล้ว คนที่เกิดเป็นชาวนาก็ต้องเป็นชาวนาต่อไป การจะดันตัวเองให้เป็นสิ่งที่มากกว่า คงจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะแต้มต่อต่างๆ ก็โดนริดรอนไปหมด ยิ่งไปกว่านั้น ชาติกำเนิดก็เป็นตัวกำหนดทุกอย่าง เพราะแม้สามัญชนคนนั้นจะสู้สุดใจ สามารถดันตัวเองให้เรียนจนจบสูง และรับราชการต่อได้ พวกเขาก็ไม่สามารถเติบโตไปจนถึงยอดได้อยู่ดี เพราะตำแหน่งเหล่านั้นมันถูกล็อกไว้ให้กับเหล่าผู้มีเส้นสายแล้ว อย่างที่ 2 ที่รัฐบาลยุคนั้นทำเพื่อให้คงสภาพความเหลื่อมล้ำคือการสอดส่องทางการเมือง เนื่องจากรัฐบาลเองก็ตื่นตัวกับกระแสโลกอย่างรัสเซียที่ได้ทำการปฏิวัติเปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์หรือการปฏิวัติเดือนพฤศจิกายนของเยอรมนีที่ประชาชนได้ล้มล้างระบบจักรวรรดิหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ทางรัฐบาลจึงมีการแต่งตั้งตำรวจลับขึ้นมาเพื่อสอดส่องบุคคลผู้มีแนวโน้มว่าจะเป็นกบฏอยู่เสมอ ตำรวจกลุ่มนี้คือตำรวจภูบาลผู้มีหน้าที่ติดตามสืบหาข้อมูลทางการเมืองของสยาม จากคำให้การของนายร้อยเหรียญศรีจันทร์และนายร้อยเนตรภูลวิวัฒน์อดีตหัวหน้าคณะผู้ก่อการรศ130 ได้เล่าถึงสภาพการในช่วงก่อนปี 2475 ไม่นานว่า รัชกาลที่ 6 ได้เสด็จสวรรคตแล้ว สมเด็จพระปกเกล้าเสด็จขึ้นครองราชย์แทนเป็นรัชกาลที่ 7 พวกเราในโรงพิมพ์ศรีกรุงซึ่งมีมันสมองปฏิวัติอยู่แล้วแต่เดิม เมื่อเห็นเขาเต้นเขารำก็อดมิได้ มิหนำซ้ำบางคนได้ตกปากรับคำเป็นสายสืบของคณะพ.ศ.
2475 เป็นทางลับไว้ด้วยว่าจะขออนุญาตเจ้าของโรงพิมพ์ใช้หนังสือศรีกรุงเป็นปากเสียงออแกนของคณะ 2475 เผอิญนายมานิตวสุวัฒน์ท่านเจ้าของโรงพิมพ์ศรีกรุงมีนิสัยใจคอใคร่เห็นความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติให้ทันยุคทันสมัยอยู่แล้วได้อนุญาตอย่างลูกผู้ชายนับแต่นั้นมาหนังสือศรีกรุงก็เริ่มโจมตีรัฐบาลและราชบัลลังก์แต่ในไม่ช้าก็ได้ถูกปิดโรงพิมพ์ฐานยุยงส่งเสริมให้ประชาชนกระด้างกระเดื่องโดยไม่มีกำหนดครั้นปิดได้7วันเมื่อเจ้าของโรงพิมพ์และพวกเราช่วยกันวิ่งเต้นจึงเปิดได้ดังเดิมพอใกล้จะเปิดสะพานพุทธยอดฟ้าพวกเราก็ถูกสะกดรอยตามจากตำรวจสันติบาลอย่างเข้มงวดตำรวจสันติบาลที่ทางผู้เขียนทั้งสองพูดถึงจริงๆแล้วคือตำรวจภูบาลนั่นเองเพราะในช่วงเวลานั้นตำรวจสันติบาลยังไม่ได้มีการแต่งตั้งขึ้นจริงทางนักเขียนทั้งสองที่มาบอกเล่าบทความนี้เองก็มาบรรยายในภายหลังบวกกับการทำงานของทั้งสองหน่วยงานมีความคล้ายคลึงกันพอสมควรนี่เลยอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้นักเขียนได้เรียกรวมๆไปอย่างนั้นโดยตำรวจภูบาลจะถูกแบ่งความรับผิดชอบออกเป็น6กอง 1. กองวิทยาการมีหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน 2. กองแผนประทุษกรรมมีหน้าที่เก็บประวัติผู้ต้องสงสัย 3. กองปราบปรามมีหน้าที่สืบสวนสอบสวนผู้ต้องสงสัย 4. กองเอกสารการเมืองมีหน้าที่สืบสวนความเคลื่อนไหวทางการเมืองและคอมมิวนิสต์ 5. กองเอกสารหนังสือพิมพ์มีหน้าที่ตรวจข่าวและเอกสาร 6. กองทะเบียนพิมพ์ลายนิ้วมือมีหน้าที่พิมพ์ลายนิ้วมือผู้ต้องสงสัยและอย่างที่ 3 ที่รัฐบาลยุคนั้นทำคือการควบคุมสื่อและการเซ็นเซอร์ในปีพ.ศ. 2465 รัฐบาลได้ออกพรบว่าด้วยสมุดเอกสารและหนังสือพิมพ์มีมาตรา 5 ระบุว่าบทประพันธ์ที่มีจุดมุ่งหมายยุยงให้กระทำความผิดต่อพระเจ้าอยู่หัวและพระราชอาณาจักรเป็นบทประพันธ์ที่เป็นเสี้ยนหนามแผ่นดินโทษคือผู้ประพันธ์บรรณาธิการและเจ้าของต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 5,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ2สถานพอมาลองคิดดูคำอธิบายของเสี้ยนหนามแผ่นดินในพรบตอนนั้นเป็นอะไรที่กว้างมากๆเลยนะถึงแม้ว่าหลังจากนั้นในปีพ.ศ. 2470 ทางรัฐบาลได้เพิ่มความชัดเจนของคำว่าเสี้ยนหนามแผ่นดินนั่นคือมุ่งหมายทางตรงหรือทางอ้อมคือโดยอนุมานก็ดีแนะก็ดีกล่าวกระทบก็ดีกล่าวเปรียบก็ดีโดยปริยายหรือประการอื่นก็ดีเพื่อจะให้เกิดความเกลียดชังหรือดูหมิ่นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือรัฐบาลหรือราชการแผ่นดินมันก็ยังดูกว้างและครอบคลุมทุกอย่างอยู่ดียิ่งไปกว่านั้นพรบนี้ยังบังคับให้ผู้มีเครื่องพิมพ์ต้องขออนุญาตสมุหเทศาภิบาลแห่งมณฑลก่อนทำการพิมพ์เรื่องต่างๆด้วยแน่นอนว่าเหล่าหนังสือพิมพ์และสื่อต่างๆมักจะหาลูปโฮมาใช้เช่นการให้บรรณาธิการของสำนักพิมพ์นั้นๆไม่ใช่คนที่รู้เรื่องหนังสือพิมพ์ใดๆเลยเผื่อกรณีถ้าเกิดมีความผิดอาญาแทนฟ้องร้องทางสำนักพิมพ์จะไม่ได้รับผลกระทบใดๆทั้งสิ้นแต่น่าเศร้าที่พรบ 2470 ได้มาแก้ในจุดนี้โดยผู้เป็นบรรณาธิการหรือเจ้าของหนังสือพิมพ์จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากสมุหนครบาลหรือสมุหเทศาภิบาลซึ่งมีอำนาจต่อการถอนใบอนุญาตชั่วคราวหรือตลอดไปตามเห็นสมควรนอกจากนี้ยังมีข้อห้ามลงข่าวต่างประเทศที่อาจทำให้เกิดความเสียหายแก่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและสั่งห้ามไม่ให้ข้าราชการเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์อีกด้วย การสร้างระบบที่ปลูกฝังความคิดคอยจำกัดและทำลายผู้คิดต่างรวมถึงกีดกันหนทางความเจริญของสามัญชนมันทำให้เราได้เห็นว่าความเหลื่อมล้ำกับเผด็จการเส้นสองเส้นนี้มันแทบจะบรรจบกันเลยเพื่อให้ฝ่ายเราดีกว่าเราต้องได้สิทธิ์ที่มากกว่าเขาเพื่อให้ฝ่ายเรามีอำนาจคนอีกฝั่งต้องเป็นได้แค่แรงงานเพื่อให้ฝ่ายเรามีอิสระที่มากกว่าสามัญชนต้องไม่มีวันเป็นไทยแต่อย่างที่เรารู้กันในวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 สยามได้เปลี่ยนระบอบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นประชาธิปไตยเนื่องจากคณะราษฎรได้ทำการควบคุมผู้บัญชาการทหารรวมถึงเหล่าเจ้านายชั้นผู้ใหญ่หลายพระองค์พร้อมทั้งเชิญพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ลงนามในการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองนี้จากสยามมาสู่ไทยสภาพความเป็นอยู่ของเราก็ดีขึ้นจริงเหรอจนถึงปัจจุบันนักเรียนทุกคนสามารถไปเรียนที่โรงเรียนไหนก็ได้แต่ความพร้อมของโรงเรียนนั้นๆก็มีไม่เท่ากันในขณะที่กรุงเทพมีเนื้อหาการศึกษาที่ครอบคลุมทุกหลักสูตรพร้อมทั้งมีโรงเรียนกวดวิชาไว้เสริมในจุดที่ขาดตกไปแต่ต่างจังหวัดกลับแทบจะหาครูมาสอนในโรงเรียนไม่ได้เลยแม้ว่าหลายๆบริษัทจะเปิดรับคนมาสมัครใหม่เสมอๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกเจ้าของเขาอยากมาทำงานที่บอคนคนนั้นก็จะได้เข้ามาทำงานพร้อมทั้งได้ตำแหน่งสูงๆทั้งๆที่เจ้าตัวไม่มีประสบการณ์อะไรเลยความเหลื่อมล้ำในประเทศยังคงอยู่แต่แค่มันเปลี่ยนมือจากเจ้านายเป็นเหล่านายทุนแทนหากทุกคนยังจำคดีลูกเจ้าสัวเครื่องดื่มชูกำลังขับรถชนตำรวจจนเสียชีวิตแล้วหนีไปในปีพ.ศ. 2555 ได้แล้วก็ผมก็ต้องบอกว่าคดีความทั้งหลายทางอัยการสูงสุดกรมตำรวจและฝ่ายกฎหมายยืนยันไม่สั่งฟ้องโดยเหตุผลไม่สามารถเปิดเผยได้ซึ่งได้รับการยืนยันในวันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 โดยที่ตลอด 8 ปีที่ดำเนินคดีตัวผู้ต้องหาไม่ได้รับโทษใดๆเลยที่ยิ่งไปกว่านั้นในปีพ.ศ. 2560 ที่ทางศาลได้ออกหมายจับตัวผู้ต้องหาฐานหนีคดีเขาก็ได้เดินทางไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้วนี่ยังไม่รวมถึงการที่รัฐบาลเอื้ออำนวยธุรกิจใหญ่ๆอย่างการควบรวมกิจการโทรคมนาคมจนเหลือแค่2รายใหญ่ที่เป็นการผูกขาดธุรกิจขั้นสุดประชาชนจะต้องแบกรับค่าบริการและค่าครองชีพที่เพิ่มมากขึ้นในขณะที่เหล่านายทุนเองมีแต่จะได้กำไรจากจุดนี้ในวันที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2565 คุณสิริกัญญา สส.พรรคก้าวไกล ได้ตั้งคำถามในสภาถึงเรื่องการเอื้อประโยชน์การควบรวมการผูกขาดกิจการและส่งเสริมความร่ำรวยของเจ้าสัว โดยในช่วง 8 ปีที่ผ่านมา เจ้าสัวที่ร่ำรวย 50 อันดับแรกของไทย มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นถึง 2 ล้านล้านบาท แต่ในขณะเดียวกันจำนวนหนี้ครัวเรือนของประชาชนกลับเพิ่มขึ้น 4.6 ล้านล้านบาท เท่ากับว่าเงินของประชาชนที่หายไปได้ถ่ายเทไปเป็นความร่ำรวยของเจ้าสัวหรือไม่ ผมมั่นใจว่าแต่ละคนก็มีคำตอบในใจกันอยู่แล้วเพื่ออนาคตที่ดีมากขึ้น มีความเสมอภาคมากขึ้น การสอดส่องดูรัฐบาล พร้อมทั้งการวิพากษ์วิจารณ์ความอยุติธรรมทั้งหลาย จึงเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคน ถ้าเรายังขาดความรู้ก็ต้องไปศึกษาให้มากขึ้น ถ้าเขาสั่งให้เราทำ เราก็ควรซักถามว่าทำไปทำไม เพราะถ้าสังคมเราไม่ได้ตั้งคำถามอีกต่อไป เราก็มีชีวิตไม่ต่างอะไรกับทาสที่รอแต่คำสั่ง จริงไหมครับ